โอเคครับ สวัสดีนะครับอาร์นะครับเจ้าของช่องส้นตีนอาร์ส้นตีนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ มาที่ อะไรกันดีก่อนเอาอะไรกันก่อนดี เอา Plex ก่อนแล้วกันนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมา Plex ดูนะครับ Plex เพราะว่าที่ให้ Plex ก่อน เพราะว่าณตอนนี้มันเราได้ที่เล่าให้ฟังว่าเราได้ฟรีจาก ในเน็ตมันเป็นคูปองนะฮะได้ 30 วันฟรีนะครับ เราก็เลยสามารถเปิด transcode ได้ พอเราเปิด transcode ได้เราก็เลยอยากจะมาลองแนะนำให้ทุกคนได้ ลองใช้ลองดู ฟีเจอร์กันแล้วกันนะครับ มาสำหรับการลง Plex นะฮะ ก็ พูดไงดี ไปดาวน์โหลด สำหรับคนที่จะใช้ Ubuntu นะครับ ให้เข้าไปที่ Plex นะฮะ plex.tv เข้าไปปุ๊บ ก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ขวามือ Plex Media Server เลือก Linux เลือก Linux ครับ สอน Linux นะฮะตอนนี้เลือก Choose Distribute นะครับ ก็เป็น AMD 64 ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ มีไฟล์นะฮะมาให้นะครับ 625797 อะไรเนี่ย เนี่ยก็โหลดมาปุ๊บ โหลดมาแล้วทำยังไง อ่ะโหลดมาแล้วทำยังไง โหลดมาแล้วก็ อันนี้คือ direct ที่เราโหลดใช่ไหมอ่ะไปที่เราบอกไว้ว่ามันดีตรงนี้แหละ ก็ไปที่ root เหมือนเดิม จะทำอะไรก็กลับไปที่ root นะครับเนาะเสร็จปุ๊บ เอา Plex ไฟล์ที่เราได้มาโยนเข้าไป โยนเข้าไปแล้วใช่ไหม ยังไม่เสร็จ สัญญาณเน็ตมันในนี้มันอับสัญญาณต้อง เข้าใจนิดนึงนะฮะ รอนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะจ๊ะ โอ้ มองมาอ่ะ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย โยนเสร็จแล้วยังไง dpkg -i แล้วก็ ไปก๊อปชื่อมานะฮะ กดหนึ่งกดหนึ่งไม่ต้อง double click แต่กดหนึ่งทีแล้วก็กดต่อ เว้นนิดนึงแล้วก็กดต่ออีกหนึ่งที มันจะกลายเป็นเหมือนการ rename นะครับ ก็ปึ้ม อันนี้คือการลง Plex เรียบร้อยแล้วนะฮะ และเดี๋ยวเราจะมาดู ซึ่งเรารู้สึกว่า อันเนี้ย ถ้าเกิดไม่มี Plex Trans อ่ะ มันจะไม่เปิด มันจะไม่ขึ้นว่าไม่ให้ติ๊ก transcode เพราะว่าพยายามดูแล้วว่ามันจริงๆแน่เลย อันนี้เราจะดูได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งสมมติใครมี Intel Quick Sync มันก็จะขึ้นว่า i915 Hardware File อะไรเงี้ย ก็ถ้ามี NVIDIA ก็จะเจอก็ทำก็จะเจอเหมือนกัน เจอ driver มันก็จะขึ้นให้และอันนี้ก็คือเป็นการยืนยันว่า you สามารถที่จะ transcode กับการ์ดจอได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็น Gen 4 เป็น Gen ง่อยมาก 4K ยังไม่ไหวนะครับก็ได้ประมาณแบบต่ำๆอ่ะเนาะก็ 1080 อะไรเงี้ย แต่อันนี้มาทำให้ดูเฉยๆก็ อ่ะโอเค อันนี้คือ Plex เสร็จแล้วนะครับ เริ่มได้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปนะฮะ แล้วก็ยังไง แล้วก็ไปที่ 192.1 ก็ตาม host เลยครับนะ 109 แล้วก็ตามด้วย 32400 นะครับ slash web ก็ enter มันก็จะ build ขึ้นมาให้เรานะฮะ ก็ล็อกอินไปนะฮะ ง่ายๆนะครับล็อกอิน อันนี้ของเรามี subscribe ไปแล้วนะครับ subscription ไว้แล้ว มันก็จะปึ๊บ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 แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิด transcode มาให้ ซึ่งเพิ่งเห็นนี่คือที่ต้องไปหา sub มาเนี่ย เพราะว่าอยากรู้ว่า ถ้าเรา sub แล้วเนี่ย เราจะเห็นใช่ไหมสำหรับ option นี้ เพราะว่าตอนไม่ sub อะลงเป็นกี่รอบกี่รอบก็ไม่ขึ้น ก็เลยนึกว่าเราไม่เข้าใจในการ install driver หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยเราจะหาว่า Intel Quick Sync install YouTube Ubuntu อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ลงแม่งมัน10วิธี20วิธี โอ้ยทำแบบหัวหมุนพังแล้วพังอีกอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ต้องลงอีดอก มันลงให้อยู่แล้ว คือมาถึงปุ๊บทำเลย แบบทำนู่นทำนี่เลย ไม่ต้องเดือดติดไปลงไดวง driver นอกจากอะไรอะไรที่มันประหลาดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ถึงจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ใส่ชื่อแลบไป อันนี้ใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะทำนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ next ไป เดี๋ยวมันก็จะเป็น media library นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราไม่เข้าใจว่าทำไมมันหนืดจังวะ มันนานจัง นานนานจริง อันนี้นานจริง นานมาก เรารู้สึกว่าเราแบบ อันเนี้ยทำรอบประมาณที่แบบประมาณรอบที่8ที่9อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะมีสอนลงใน Docker ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ใช้ใน Docker เออกำลังคิดอยู่ว่าใน Docker มันต้องแบบสามารถแบบลงหลาย ๆ อันได้แน่ ๆ เลย แต่มันแค่เปลี่ยน IP ที่จะเข้ามาแบบเปลี่ยนพอร์ตอะ แต่ยังทำไม่ได้ ใครทำได้ก็ลองเล่าเล่น ๆ ให้ฟังหน่อยก็ได้นะฮะ เพราะว่าอยากรู้อะแต่เราเป็นปกติเราเป็นคนอยากรู้แล้วเราต้องพยายามทำให้จบ อ่ะ อันนี้เป็นเดี๋ยวเราจะเอาเป็น Disney Plus เพราะว่ามันมีทั้ง 4K แล้วมันก็จะมีทั้งแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็คือ งั้นขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นของรูนก็จะเจอนี่นะฮะ ตามโฟลเดอร์ อันนี้ก็คือที่คุณมันมาคุณก็ไปเลือกแล้วกันว่า มันจะใส่อะไรลงไป อันนี้เราใส่อันนี้เพื่อจะให้เห็นความต่างเยอะๆว่า มันมีทั้ง อันนี้อันนั้นอันนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ transcript อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ transcode ได้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ อันนี้ไม่ได้สอนการเปิดไดลง direction อะไรนะ เพราะว่า direct play นะ เพราะว่านี้เราจะเล่นแบบว่า ให้มันแบบ อันนี้คือมันมี หลายอันมาก คือทำถึงบอกว่าเยอะ อันนี้เป็นอันอีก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 อัน มันเยอะมากอ่ะทำจนเหนื่อยอ่ะทำเหนื่อยมากทำจนแบบ <laughs> โอ้ย งง หลายอันจนงง Transcode อันนี้คือ transcode แล้วก็ เลือกเอาว่าจะเอาแบบ higher quality หรือจะเอา speed encoding เราก็ชอบเอา speed encoding แล้วกันนะฮะ เนาะแล้วก็ เนี่ย transcode temporary ก็ใส่ที่เราไปสร้าง trans ไว้นะครับ ก็ use นะฮะ ถ้าไม่ติ๊กตรงนี้มันก็ ไม่ transcode ด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ มันก็จะใช้ CPU หรือบางทีมันก็คือถ้าเกิด คนไม่เปิด ก็จะเล่นไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ นี่น่าจะเล่นได้แล้วแหละ ก็จะมีน้อง The Dog ที่จะเข้ามาอยู่ตลอดเรื่อยๆ แต่ก็ oh my god อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นูนก็จะ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยเนาะเราเล่นให้ดู นี่นะครับ ถ้าจะ transcode ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะปึ๊บ show all นะครับ แล้วก็ ของแม่งนี่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ช่วย dashboard นะครับ ก็จะเป็นถ้า transcode มันจะขึ้นถ้าแบบว่าไม่ใช่ฮาร์ดแวร์จะไม่มี HW อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่า transcode แบบเนี้ยก็คือ transcode ด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ เรียบร้อยนะฮะก็จะปรับ
ดีมีแห้งฮักกันไปโดน
ลงได้นี่มาแบบอันนี้คือเล่นที่ 1.5 เมกนะครับ แต่ตัวเต็มมา น่าจะเกินเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้บอกไว้ อ่ะ ช่างมันเถอะ ก็เนี่ยปรับได้ อ่ะ ปรับ 1240 มันอยู่ที่ความเร็วเนี่ย มันก็เร็วอยู่นะ ถ้าเกิดพูดอ่ะ ก็เร็วอยู่นะ เอาพูดจริง อ่ะเนี่ย เห็นไหม ความละเอียดก็จะต่างกัน ในการเล่นปุ๊บ อันนี้คือของเซิร์ฟที่เป็นโน้ตบุ๊กที่ซื้อมาในราคา 5,000 ได้ Gen 8 ได้ 256 SSD อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสภาพก็คือเน่าหนอนนิดนึง อันนู้นนี้นั้นหลุด แต่ว่า ก็ใช้ได้ ก็เอามาทำได้ โอเค มันก็น่าจะ transcode ได้ตามอันนั้นแหละนะครับ ก็อย่างนั้นแหละเหมือนกันนะ ดูกันไปแล้วนะครับ การ transcode ถึงอาจจะไม่ได้ trans อยู่ในเครื่องที่ทำอยู่แล้วว่าตอนนี้มันช้ามาก ไม่รู้ว่ามันเกิด อะไรกับการดึงไฟล์ ไม่รู้ว่า ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรนะครับ ก็
transcode ได้
transcode ได้นะฮะก็คือ
ก็คือ Quick Sync Gen 4 ตัวนี้จะเป็น
Quick Sync Gen 4 ตัวนี้จะเป็น i5 Gen 4 4520 หรือ
i5 Gen 4 4520
4i สักอย่าง 4 กว่าๆนี่แหละครับ ก็ทานได้นะฮะ Transcode ได้เนาะก็เอามาใช้กันได้ ถ้าเกิดแบบมีเครื่องเก่าๆอะไรเงี้ย พอถูไถ transcode ส่วนมากอะ trans เพราะว่าเสียงไม่ support แต่อย่าง Plex อะมันค่อนข้างที่จะ support ไปถึงsomething คือมากกว่า eAC อ่ะ แต่ไม่ได้ Atmos แล้วก็ไม่ได้ True HD ซึ่งถ้าพวกนั้นก็คือ transcode อย่างเดียวเรียบเรียบเลย ก็คือโปรแกรมพวกนี้ยังไงมันก็ยังดูสู้แบบ เครื่องที่มันเป็นเล่นของมันแบบเล่นได้จริงเล่นไฟล์จริง ๆ แบบ เครื่องอย่าง NVIDIA Shield หรือว่าเป็นแบบอย่างเราเล่น Oppo 203 ที่มันเล่นแบบ ISO ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ จะแบบสู้ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ก็ เล่นแบบอยู่ข้างนอกหรือแบบอยากดูไวๆอะไรเงี้ยมันก็ trans มามันก็จะเป็นแบบ แค่ไม่กี่กิโลบิตอะแบบ300กว่าอะไรเงี้ยก็ดูได้แต่ว่า ถ้าจะเอาแบบคมครามอ่ะ ก็จะไม่ใช่ก็จะยังไม่ได้อะไรเงี้ย ครับ ลองดู เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาทำ MB กันเนาะ MB ก็ง่ายๆ ก็จะ ให้ อะไรไว้ดูแล้วกันนะครับว่า เนี่ยอันนี้มันก็นานแล้วอะขี้เกียจรอแล้วไม่ใช่อะไรหรอกเราจะไปทำอันอื่น เพราะว่าปกติมันน่าจะเร็วกว่านี้แต่ด้วยเครื่องมันช้าก็ต้องทำใจยอมรับนิดนึงว่า มันน่าจะช้ามากเนาะ อะไรก็ จบกับPlex แค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ AMB ในคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากช่อง ART SOONTEEN ไว้ด้วยนะครับ หาอะไรทำตอนนี้เรามาทำอะไรให้ได้ดูหนังกันยาวๆดีกว่านะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ